ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามา มาติดตามโครงการสกลนครโมเดลนะคะอาจารย์แพทองหัวหน้าโครงการสกลนครโมเดลนะคะแล้วก็จะมี อาจารย์ออสทวัชชัยไอยรัตน์นะคะเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะคะแล้วก็มา มากิจกรรมของผักสวนครัวนะคะจากมราชภัฏนะคะซึ่งก็จะมีท่านอาจารย์พิจิกาท่านดร
ศศิการค่ะ
ศาสิการแล้วก็อาจารย์
ธนกร
ธนกรนะคะค่ะนะคะวันวันวันนี้ผักสวนครัวทำอะไรกันบ้างคะอาจารย์
เอ่อวันนี้ก็คือขยายขยายทีมงานแล้วค่ะ ขยายทีมงานผู้ผลิต แล้วก็นางเอกของเราที่ที่จะใช้เป็นตัวชูตัวชูโรงนะคะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าไม่มีผักอื่นๆนะคะ
โอ้ ค่ะ
แต่ใช้ตัวนี้เป็นตัว
ค่ะ
ณณ
ชูโรง เป็นนางงาม
ค่ะ
ณเวลานี้
ของเราณเวลานี้
เป็นนางงามใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือผักกุ้ยช่ายขาว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเรามารับสมัครเกษตรกรที่สนใจ อยากจะเป็นเครือข่ายผู้ผลิตกุ้ยช่ายขาวกับเราค่ะ
ค่ะ แค่กุ้ยช่ายขาวนะคะก็ทำให้สกลนครโมเดลของเรานะคะมีรายได้เกิน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะเพราะอะไรคะอาจารย์กุ้งต้องถามอาจารย์กุ้งอาจารย์เน็ตแล้วล่ะค่ะสาเหตุที่ทำให้กุ้ยช่ายขาวของเรานะคะแค่แค่ตัวเดียวนะคะเป็นโมเดลเดียวนะคะที่สามารถที่จะทำให้ไอ สกลนครโมเดลของเรานะคะมีรายได้เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ
อ่า ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาดีนะคะ
ค่ะค่ะ
รสชาติอร่อย
ค่ะ
คุณได้คุณภาพมาตรฐานรับรอง
ค่ะ ค่ะ
โดยอ่าโรงคัดบรรจุ
ตอนนี้
ค่
ในระบบ
เรามีการ
ะ
ค่ะมาตรฐาน
รับรอง
จี เอ็มพี
เอ่อโรงคัดบรรจุ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ด้วยเอ่อก็ช่วย
อ่า
นะคะ
เสริมกัน
อ่ามาตรฐาน
แล้วก็สามารถ
จี เอ็มพี นี้คืออ่าจะได้มานี้มันมันค่อนข้างยากนะคะ
ค่ะ
อ่าให้อาจารย์เน็ตให้
อาจารย์แล้วแล้วทำไม
อ่
อาจารย์เน็ต
ถึงทำได้คะอาจารย์
า
ก็
อืมแล้วทำ
เราได้
ค่ะ
เลย
ไปพัฒนาโลคัสบรรจุครับ ให้มีมาตรฐานรับรองโดยอย.ครับถูกต้องตามหลักสุขอนามัย
อ๋อ อ๋อ
นะครับแล้วก็ระบบการปลูกก็เกษตรกรได้รับการรับรอง จี เอ พี นะครับหรือแก็บทุกแปลงเลยครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะอาจารย์การทำโรงคัดแยกให้ผ่าน จี เอ็ม พี นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะจะต้องมี องค์เป็นคนมีความรู้พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นทีมอาจารย์เน็ตนะคะหรืออาจารย์ธนกรนะคะท่านก็มีความรู้ความสามารถในการ ออกแบบนะคะแล้วก็ทำยังไงโรงคัดแยกนะคะถึงจะมีการได้รับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะซึ่งมาตรฐานตรงนี้นะคะจะช่วยทำให้ยกระดับคุณภาพของสินค้าเกษตรนะคะพืชผักสวนครัวหรืออื่นๆนะคะของเราให้ไปสู่ตลาดที่กว้างขึ้นนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับ ทีมงานทุกท่านนะคะทีมงานอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ เช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ